ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านครับวันนี้ Ghost Diary ก็กลับมาเล่าเรื่องผีให้ทุกๆคนได้รับฟังกันอีกเช่นเคยในค่ำคืนวันนี้ครับก็นำเสนอเรื่องผีที่มีชื่อเรื่องว่ามึงเห็นกูเหรอก่อนที่จะรับชมรับฟังก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราโดยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งให้กับช่อง Ghost Diary ของเราด้วยนะครับถ้าหากว่าทุกคนพร้อมที่จะฟังแล้วล่ะก็ไปรับฟังกันเลยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วครับ ปกติแล้วพี่ใหญ่กับแฟนทำงานอยู่ที่จังหวัดลำปาง แต่ตอนนั้นแฟนมีธุระที่เชียงใหม่ครับซึ่งจะต้องไปค้างคืนที่นั่นพี่ใหญ่จึงต้องขับรถไปส่ง พี่ใหญ่กับแฟนก็ออกจากบ้านในช่วงเวลาที่โพลเพลเขาก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ครับในระหว่างอำเภอห้างฉัตรเนี่ยจนถึงอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนสองข้างทางก็มีแต่ป่าเขาทอดยาวสุดลูกหูลูกตาครับถ้าผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางวันจะเป็นถนนเส้นหนึ่งที่สวยงามมากเลยครับแต่ทว่าถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะเป็นคนละเรื่องกันเลยครับเพราะมันทั้งมืดทั้งเปลี่ยวดูน่ากลัวและวังเวง นานๆครั้งเนี่ยจะมีรถแซงหรือว่าสวนเรามาสักคันหนึ่งครับ พี่ใหญ่ขับรถไปตามถนนมืดๆที่ถูกต้นไม้ใหญ่ขนาบไปทั้งสองข้างทางจนใกล้จะเข้าเขตอำเภอแม่ทาพี่ใหญ่ก็สังเกตเห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างครับสีแดงๆอยู่ข้างถนนทางฝั่งขวามือของคนขับ พอขับรถเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็เห็นเป็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งครับใส่ชุดสีแดงยืนอยู่ในความมืดใต้ต้นประดู่ใหญ่ลักษณะเหมือนกำลังยืนรอรถ ที่น่าแปลกก็คือบริเวณนั้นไม่มีป้ายรอรถอะไรอยู่เลยครับเป็นแค่เนินเขาเตี้ยๆกลางป่าทึบซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่ที่ที่จะมายืนรอรถเลยนะครับ พี่ใหญ่ไม่ได้สนใจอะไรมากนักเขาก็จึงขับรถต่อไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ได้แวะกินแวะเที่ยวจนดึกครับพอไปส่งแฟนทำธุระแล้วพี่ใหญ่ก็ขอตัวกลับ เวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆครับพี่ใหญ่ขับรถออกจากเชียงใหม่มาถึงจังหวัดลำพูน จนขับมาถึงถนนช่วงที่เห็นผู้หญิงใส่ชุดแดงยืนอยู่ แกก็ต้องแปลกใจครับเพราะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลับยืนอยู่ที่เดิมลักษณะคือยืนก้มหน้านิ่งๆไม่ขยับเขยื้อนตัวเลยแม้แต่นิดเดียวครับ พี่ใหญ่เห็นแบบนั้นก็ค่อยๆชะลอรถเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะดูว่าเธอนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าเธอเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่านั่นเองครับ พอแสงไฟหน้ารถสาดเข้าไปโดนตัวของผู้หญิงคนนั้นจังๆ ภาพที่ทำให้พี่ใหญ่ถึงกับตกใจรีบหักหัวรถกลับเข้าเลนทันที เพราะว่าเสื้อสีแดงที่ผู้หญิงคนนั้นสวมอยู่ถ้าดูดีๆแล้วมันคือตุงแดงผืนใหญ่นั่นเองครับขออธิบายคำว่าตุงก่อนนะครับคำว่าตุงเนี่ยเป็นภาษาเหนือนะครับถ้าแปลเป็นภาษาภาคกลางก็คือธงนั่นเองครับแต่จะเป็นธงที่ไม่เหมือนกับธงชาติหรือว่าธงกีฬาสีที่มันเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ คำว่าตุงหรือธงของภาคเหนือเนี่ยจะมีลักษณะเป็นธงที่เป็นเรียวยาวลงมาครับ ถ้าหากว่าเป็นธงหรือตุงสีอื่นเนี่ย มันก็จะใช้ในเทศกาลเช่นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เทศกาลงานบุญอะไรทั่วไปครับแต่ถ้าหากว่าเป็นสีแดงเมื่อไหร่แล้วนั้นถ้าเราขับรถไปทางภาคเหนือเนี่ยเห็นมันปักอยู่บริเวณข้างทางก็ดีหรือว่ามันเป็นจุดทางโค้งทางลงเขาขึ้นเขาอะไรก็ดีเนี่ยครับแสดงว่าที่ตรงนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีคนตายโหงนั่นเองครับชาวเหนือก็เลยเชื่อว่าถ้าเอาตุงหรือธงแดงไปปักในที่บริเวณนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้วิญญาณของคนที่ตายนั้นไปเกิดนั่นเองครับ ซึ่งภาพที่พี่ใหญ่เห็นก็คือเป็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเอาตุงแดงมาพันตัวเอาไว้ใช้ห่มเหมือนราวกับเป็นเสื้อผ้าและในจังหวะที่พี่ใหญ่หักรถออกมาเพื่อที่จะกลับเข้าเลนอยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งกระโจนใส่หน้ารถทันทีจนรถเนี่ยพุ่งชนร่างเข้าอย่างจังเสียงดังตุบ ทีนี้พี่ใหญ่ถึงกับสะดุ้งเฮือกเลยครับรีบจอดรถแล้ววิ่งลงไปดูใจก็เต้นรัวเหมือนกลองคิดว่าตายห่าแน่ถ้าเกิดชนคนตายขึ้นมาแต่เมื่อพี่ใหญ่ลงมาดูแถวหน้ารถกลับไม่เห็นร่างของใครเลยสักคนครับ ลองก้มลงดูที่ใต้รถก็ไม่พบอะไร ไม่มีแม้แต่รอยบุบของกระจังหน้ารถ พี่ใหญ่หันไปมองรอบๆตัวซึ่งก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดไม่มีวี่แววของหญิงที่เห็นเมื่อครู่นี้ มีเพียงแค่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มอยู่กลางป่าทึบ ในใจพี่ใหญ่เองก็คิดทบทวนถึงสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นครับถ้างั้นแล้วเมื่อกี้รถมันไปชนเข้ากับอะไรล่ะแต่แล้วจู่ๆพี่ใหญ่ก็รู้สึกเย็นวาบที่สันหลังขนลุกตั้งไปทั้งตัวรีบเดินกลับเข้ารถแล้วเหยียบออกมาจากที่ตรงนั้นทันทีครับรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเสียแล้ว ในระหว่างที่พี่ใหญ่กำลังขับรถอยู่ด้วยความใจระทึกจมูกก็ได้กลิ่นเหม็นของอะไรสักอย่างหนึ่งลักษณะเหมือนกลิ่นของซากหนูตายครับที่สำคัญคือกลิ่นมันไม่ได้โชยเข้ามาแต่เหมือนกับว่ากลิ่นมันตลบอบอวนอยู่ภายในรถของพี่แกครับแกคิดอยู่ในใจว่ามันจะเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านะยิ่งเวลาผ่านไปกลิ่นมันก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นจนต้องลดกระจกลงเพื่อระบายกลิ่นตอนนั้นพี่ใหญ่เหยียบคันเร่งเพื่อที่จะได้ถึงบ้านเร็วๆครับ และคอยมองกระจกส่องหลังตลอด เพื่อมองหาเพื่อนร่วมทางจะได้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง แล้วพี่ใหญ่เพิ่งมาสังเกตว่าตั้งแต่ที่พี่แกขับรถเข้ามาในเขตป่า ยังไม่เห็นผู้ร่วมทางคนอื่นๆเลยแม้แต่คันเดียวครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากซึ่งมันควรจะมีรถบรรทุกวิ่งสวนทางมาบ้างแต่นี่เหมือนกับว่าแกกำลังขับรถอยู่ในป่าคนเดียวโดดๆและทั้งๆที่เปิดกระจกรถไว้นานพอสมควรแต่กลิ่นเหม็นเน่ามันกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับและก็รู้สึกเย็นวาบที่สันหลังอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร พี่ใหญ่ยิ่งเหยียบคันเร่งเพื่อที่จะได้พ้นจากป่าแห่งนี้ไวๆและจังหวะที่แกเอามือไปจับคันเกียร์เนี่ยก็ปรากฏว่าไปกุมโดนมือของใครคนหนึ่งครับก็จะมีลักษณะแห้งๆสากๆพี่ใหญ่ใจหายวูบกลัวจนหูอื้อตัวชาเหมือนคนจะเป็นลม มือนั้นค่อยๆขยับช้าๆเหมือนต้องการให้รู้ว่ากำลังจับมือมันอยู่ครับพี่ใหญ่สะดุ้งสุดตัวรีบชักมือกลับทันทีและเพราะความตกใจก็ทำให้รถเสียหลักพี่ใหญ่เลยต้องค่อยๆประคองรถไปจอดที่ข้างทางแล้วรีบเปิดไฟในรถทันที พอแสงไฟในรถสว่างขึ้นเนี่ยก็มองสำรวจอยู่นานแต่ทว่าไม่พบอะไรเลยครับในใจก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่านี่มันไม่ได้เป็นการคิดไปเองแน่นอนเพราะยังจำความรู้สึกที่สัมผัสโดนมือนั้นได้แม่น แกคิดได้แค่ว่าในรถไม่มีพระเลยสักองค์แล้วตอนนี้กำลังอยู่กลางป่าทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องรีบขับรถออกไปให้พ้นจากเขตป่าให้เร็วที่สุดครับพี่ใหญ่พยายามรวบรวมสติขับรถไปบนถนนมืดๆกลางป่าใหญ่แล้วก็คอยมองกระจกส่องหลังเป็นระยะระยะเพื่อหาเพื่อนร่วมทางและในจังหวะที่กำลังมองกระจกส่องหลังพี่แกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งคนขับ เป็นผู้หญิงที่ผมยาวคนเดียวกันกับที่เอาตุงแดงมาพันตัวไว้มีกรวยใบตองเล็กๆที่มีดอกเข็มทัดไว้ที่หูข้างหนึ่งนั่งก้มหน้านิ่งๆโยนตัวเล็กน้อยตามแรงกระเทือนของรถ พี่ใหญ่เหมือนกับโดนมนต์สะกด รู้สึกบิดมวนที่ท้องจนแทบจะอาเจียน น้ำลายไหลยืดอาบลงบนหน้าอกตอนนั้นพี่ใหญ่ควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ พี่แกก็เลยขับรถไปตามถนนเรื่อยๆเหมือนคนสติหลุดออกไปจากร่างยังไงอย่างนั้น และในขณะนั้นเองครับพี่ใหญ่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่นั่งอยู่บนเบาะหลังค่อยๆขยับตัวมาข้างหน้าแล้วเอาหน้ามาแนบติดหลังเบาะคนขับครับใบหน้านั้นเริ่มขยับเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจที่แผ่วเบาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าแทบอ้วกมีเสียงพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า มึงเห็นกูเหรอ คราวนี้แหละครับพี่ใหญ่ถึงกับช็อกสุดขีดได้แต่ประคองรถไม่ให้ลงข้างทางแต่ก็นับว่าโชคดีที่พอขับพ้นโค้งมาก็เจอศาลเจ้าพ่อขุนตาลซึ่งก็เป็นศาลที่ใหญ่พอสมควรครับแกรู้สึกใจชื้นขึ้นมาเป็นกองรีบขับรถเสียบเข้าข้างทางเปิดประตูรถแล้วรีบวิ่งข้ามถนนลงไปก้มกราบทันที เหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกครับเพราะหลังจากนั้นแกก็ได้ยินเสียงรถบรรทุก10ล้อขับผ่านแล้วก็มีรถคันอื่นๆเนี่ยขับสวนทางมาอีกประมาณ 2-3 คันครับ พี่ใหญ่ยังคงหวาดผวากับสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาผ่านไปพักหนึ่งก็มีรถเก๋งขับเข้ามาเทียบ แกเลยเดินข้ามถนนกลับไปที่รถ ผู้ร่วมทางคนนั้นถามพี่ใหญ่ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแกก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเพราะถ้าบอกไปว่าเพิ่งเจออะไรมาเนี่ยเขาก็ต้องไม่เชื่อแน่ๆครับ ว่าแล้วพี่ใหญ่ก็ขับรถไปนอนที่บ้านของเพื่อนเพราะแกขับรถไปต่อไม่ไหวจริงๆ พอรุ่งเช้าพี่ใหญ่เข้ามาสำรวจในรถปรากฏว่าเจอเข้ากับดอกเข็มแห้งๆดอกหนึ่งครับตกอยู่บนเบาะหลังแกกลัวมากเลยขอเพื่อนให้รีบพาไปวัดแถวนั้นทันทีพร้อมกับเล่าสิ่งที่เจอมาทั้งหมดให้เพื่อนฟัง หลังจากนั้นครับเพื่อนก็พาไปหาตำรวจทางหลวงที่รู้จักถามว่าแถวนั้นเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาหรือเปล่าตำรวจก็ตอบกลับมาว่า โอ้ยถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับคนตายเยอะที่ญาติมาเชิญวิญญาณกลับไปก็มีแต่ส่วนน้อยส่วนใหญ่ผมว่าเขาก็ยังอยู่กันข้างทางนั่นแหละ หลังจากนั้นมาครับพี่ใหญ่กับแฟนก็ไปทำบุญถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แกบอกว่าจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ในคืนนั้นเลยจนวันตายและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันในค่ำคืนวันนี้ครับเรื่องนี้หลอนหรือเปล่าถ้าคะแนนสัก10กะโหลกเนี่ยทุกคนให้ผมกี่กะโหลกครับอย่างไรก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่าเรื่องผีให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกครับสำหรับในวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ